เมื่อกี้พูดถึงเรื่องชาตินิยมประเด็นเรื่องเกาะกูดพี่ทิมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง ประเด็นเรื่องเกาะกูดที่มีการ
คือต้องพูดให้ชัดก่อนว่าชาตินิยมไม่ได้เป็นเรื่องผิด และเผลอๆอาจจะเป็นเรื่องที่โอเค แต่ชาตินิยมที่ล้นเกินจนทำให้เกิดการทำลายล้างกันทางการเมือง และการสูญเสียโอกาสความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศในการเป็นประชาคมอาเซียน อันนี้ต่างหากที่ต้องระวังตอบความถามให้ตรงก็คือเกาะกูดเนี่ยคือเรื่อง OCA ใช่ไหมครับ คือทั้งพื้นที่ ทับซ้อนทางทะเลเนี่ย JDA คือมาเลไทยกับมาเลเซีย OCA คือไทยกับกัมพูชา MOU 44 จบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเกาะกูดยังไงก็ยังต้องเป็นของคนไทยแน่นอน ถ้าจะมีการพูดคุยกันในเรื่องการ develop OCA เหมือน JDA เนี่ยมันก็ต้องกำหนดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีปิโตรเลียมอยู่ แล้วก็มีการพูดคุยกันแค่นั้น เกาะกูดไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ ในการเจรจาครั้งนั้น ผมจำไม่ถ้าจำไม่ผิดมันหลักพันกิโลเมตรทะเล 4,000 7,000อะไรสักอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ 20,000 กว่า คราวนี้ถ้าเกิดมันไปไกลถึงขนาดว่ากว้างขนาดไปครอบคลุมเกาะกูดเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนเกิดความสงสัย อันนี้เนี่ยประชาชนรัฐบาลเองก็ต้องออกมาพูดให้ชัดว่าถ้าจะทำเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยมันก็คือการทำ OCA จำกัดไม่เกี่ยวข้องกับเกาะกูดและเกาะกูดไม่มีทางเป็นของชาติอื่นนอกเว้นประเทศไทย เพราะมันไม่ใช่แค่การตกลงกันระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา มันคือ UNCLOS มันคือระดับสหประชาชาติที่มันมีระเบียบโลกบอกไว้แล้วว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ territory issue ของใครของมันมันไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้ คราวนี้ถ้าเกิดรัฐบาลพูดให้ชัดเนี่ยผมว่ามันก็จะได้จบไปว่าพื้นที่ที่มันเป็นข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยมันอยู่แค่ในตรงนี้เท่านั้นมันไม่รวมเกาะกูดถ้าตอนนั้นผมก็คิดว่าไอ เชื้อไฟที่ทำให้เกิดการ ใช้การความชาตินิยมแบบล้นเกินมากเกินไปเนี่ยก็จะได้หมดไป คราวนี้ก็จะได้เป็นสู้กันในเรื่องของการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน การผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้า การตรวจสอบรัฐบาลที่มันอย่างที่มันควรจะเป็นเพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ
การที่รัฐบาลยังไม่ออกมาพูดให้เรื่องนี้ให้มันเคลียร์ครับมันจะเกิดผลเสียยังไงบ้างครับยิ่งช้าไปยังไงครับ
ก็เป็นผลเสียกับทางรัฐบาลเองนะครับ อย่างที่มีกระบวนการที่อาจจะที่ตั้งคำถามว่าตกลงมันไอพื้นที่ที่จะพูดคุยกับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมันหลักพันหรือมันหลักหมื่น ถ้าเกิดคุณพูดให้ชัดว่ามันจบแค่นี้จริงๆเนี่ยคนเขาก็จะได้ไม่คิดเลยเถิดเหมือนอย่างที่ท่านรองนายกกังวลท่านนายกกังวลว่าท่านนายกไม่ยอมบอกว่าตกลงแล้วมันอยู่แค่ระบบเท่านี้มันก็ไม่ได้ต่างจาก JDA ที่มาเลเซีย มันคือเราไม่ได้สูญเสียผลประโยชน์แต่อย่างใดการแบ่งผลประโยชน์จะเป็นในลักษณะแบบไหนก็น่าจะเป็นแบบ เพราะสมัยก่อนถ้าจะไม่ผิดมันก็เป็น ผลประโยชน์มันเป็นของ Total Fena Elf ของฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยกับประเทศของนั้นด้วยซ้ำไปเหมือนอย่างที่เป็นไอยาตระกูลของเมียนมาของอะไรพวกยูโนแคลอะไรพวกสมัยก่อนนั้น ก็พูดให้ชัดก็แค่นั้นเองแต่พอมันไม่ชัดคนมันก็ตั้งคำถาม แล้วมันก็เป็นการเปิดช่องให้เอากระแสชาตินิยมมาใช้ ซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์กับชาติไทย ไม่เป็นประโยชน์กับประชาคมอาเซียน ไม่เป็นประโยชน์กับความเป็นหนึ่งเป็นเดียวของอาเซียน ในช่วงที่กำลังจะเกิดการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของอเมริกาแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็แทนที่จะใช้ความเป็นปึกแผ่นของอาเซียนในการบริหาร อุณหภูมิภูมิรัฐศาสตร์เราก็พลาดโอกาสนี้ไปเพราะฉะนั้นก็พอเถอะแล้วก็อธิบายซะว่าเกิดอะไรขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันมีคนไปยื่นร้อง